มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ร้านกาแฟสุดน่ารัก บรรยากาศดีของคุณแพทพาวเวอร์แพทถือว่าขายดีเอามากๆ แฟนคลับแห่อุดหนุนจนของหมดเกลี้ยง ได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม ร้านกาแฟแห่งนี้เป็นของคุณอา สร้างขึ้นเพื่อรอคุณแพท และตั้งใจที่จะส่งมอบ เพราะคุณอาวางแผนเอาไว้ว่า ถ้าหลานชายออกมาข้างนอก ก็จะได้มีอาชีพรองรับ ซึ่งคุณแพทเองก็เผยว่าคุณอารักเขาเหมือนลูกคนหนึ่ง แฟนคลับหลายๆคนก็รู้พิกัดร้านกาแฟวาตาเนะแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าอยู่ที่ย่านราชพฤกษ์พิกัดครัวราชพฤกษ์ฟู้ดเซ็นเตอร์ คุณแพทเองก็ทราบว่าแฟนคลับแวะเวียนไปกันตลอด และเขาก็ได้ปรึกษากับครอบครัวแล้วว่า อาจจะมีการนำเอาผลงานศิลปะ ภาพเขียนของเขาไปติดแสดง แฟนคลับที่ไปดื่มกาแฟก็จะได้ชมภาพงานศิลปะไปด้วย ส่วนในตอนนี้เขาเองก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำร้านกาแฟ การชงกาแฟเท่าไหร่ ต้องมีการฝึกหัด เรียนรู้ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ ถ้างานเริ่มเพลาๆลงแล้ว ก็คงจะมีเวลาไปเรียนรู้ โดยมีคุณอาคอยสอน มีขั้นตอนของมัน แต่คุณแพทก็บอกว่าก็ไม่น่าจะยากเกินไป ถ้าตั้งใจเรียนรู้ และเขาก็ทราบมาโดยตลอดว่าแฟนคลับแวะเวียนไปอุดหนุน ลงภาพใน IG ใน Facebook ทั้งคุณแพทยังขอขอบคุณคุณแชมป์นิตินันที่แวะไปช่วยคุณอาขายกาแฟนานเกือบ 3 ชั่วโมง ส่วนตรงข้ามร้านกาแฟวาตาเนะนั้นเป็นร้านหมูกระทะ ร้านอาหารตามสั่งของคุณอาคุณแพทเอง ซึ่งตรงนั้นแฟนคลับก็ไปช่วยอุดหนุนด้วยเช่นกัน คุณแพทกล่าวว่าไม่เคยคิดว่าจะได้รับกระแสตอบรับที่อบอุ่นขนาดนี้ มันเกินความคาดหวัง เกินภาพที่ฝันเอาไว้เยอะ ไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้น พร้อมขอบคุณเหล่าแฟนคลับ ส่วนเรื่องดนตรีนั้นก็เป็นชีวิตของเขาอยู่แล้ว จะมีการพูดคุยกับสมาชิกในวงภายในสัปดาห์นี้ แต่แค่เป็นการพูดคุยพบปะกันในฉันเพื่อน เพราะไม่ได้เจอกันมานาน ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นทั้งครอบครัวและเหล่าแฟนคลับด้วย